กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
เราจะมาพูดคุยนะคะ คือเตือนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่ชอบขู่ลูกนะคะ ขู่ให้ลูกกลัวกระทบถึงการพัฒนาการของเด็กเลยนะคะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเตือนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง อย่าดูเด็กหรือว่าขู่เด็กจนทำให้เด็กเกิดความหวาดกลัว ส่งผลต่อพัฒนาการเด็กนะคะ แนะสร้างความไว้วางใจกับลูก ด้วยการสอนในสิ่งที่ถูกต้องและใช้เหตุผลค่ะ จากกรณีในโซเชียลมีการใช้ภาพน่ากลัว เพื่อให้เด็กหยุดใช้สมาร์ทโฟนนั้น ซึ่งเป็นวิธีการขู่ให้เด็กกลัว หรือทำให้เด็กเกิดอารมณ์ด้านลบอื่นๆ เช่น ตกใจขยะแขยง เป็นวิธีที่ผู้ใหญ่หลายคนนิยมใช้ เพราะเข้าใจว่าสามารถหยุดเด็กให้เลิกทำกิจกรรมได้ทันที เช่นการขู่ว่าหมอจะฉีดยา ตำรวจจะจับ หรือใช้กระบองเพชรทาที่หัวนม เพื่อที่จะให้หย่านมเป็นต้นนะคะ แต่พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะลืมคิดไปว่าการหยุดเด็กด้วยวิธีดังกล่าว อาจจะมีโอกาสเกิดปัญหาอื่นๆตามมา อาทิเช่น เด็กอาจเกิดความกังวลและปฏิเสธ หรือหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นหรือว่าสิ่งที่มีลักษณะใกล้เคียงกันอย่างสุดโต่งไปเลย จนถึงวัยผู้ใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปมในใจนะคะ มีความกลัวตั้งแต่เด็กแบบนี้ค่ะ ไปจนถึงตอนโตเลยก็ได้ ฉะนั้นวิธีนี้ไม่ถูกต้องเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรทำ เพราะว่าจะเป็นการบั่นทอนนะคะ ความเข้าใจของลูกได้ ฉะนั้นควรใช้เหตุผลในการพูดคุยจะดีกว่าค่ะ อย่าใช้วิธีการขู่แบบนั้นกับลูกนะคะ เพราะจะมีผลกระทบต่อการพัฒนาของเด็กๆได้ ด้านต่างๆนะคะ ด้านความคิด ด้านการตัดสินใจลูกของเรานะคะ ฉะนั้นควรใช้คำพูดที่เหมาะสม ใช้เหตุผลในการพูดคุยกับลูกจะดีกว่าค่ะ เราจะได้ช่วยลูกในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ในการที่ลูกของเราจะพัฒนาการด้วยดีด้วยค่ะ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งพยายามพาลูกไปเคลื่อนไหวค่ะ ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก พัฒนาสติปัญญาค่ะ อย่างเข้าใจ พาลูกออกไปด้านนอก แล้วก็งดใช้โทรศัพท์มือถือแบบนี้ค่ะ จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการให้เด็กๆในแต่ละด้านอย่างเหมาะสมและสมช่วงวัยต่อไปค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเติมวัคซีนวัยใสแล้ว ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ช่วงนี้โควิดยังไม่ได้หมดไปค่ะ ออกไปไหนมาไหนนะคะ ก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยไว้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนในครอบครัวนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันไว้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ